สวัสดีเพื่อนๆชาวจินถิงซานทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมาต่อกันในนิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้ายตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบหก ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่คอยคอมเมนต์ให้กำลังใจ รวมไปถึงเพื่อนๆที่สนับสนุนเราผ่านช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น True Money หรือช่องทางธนาคาร และก็ต้องขอขอบคุณคนที่สมัครสมาชิกกันเข้ามาด้วย สืบเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ อย่างที่แจ้งไปว่าถ้าหากเราสลับระหว่างไปเจอกับบีเอียนเนาะ เพราะว่าในเว็บเนี่ยมันแปลให้อีกแบบหนึ่ง ตอนนี้ผมก็ไปเปิดย้อนอ่านในส่วนของมังงะมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สรุปว่าไอ้เจ้าตัวนี้มันคือไปเจอเนาะไม่ใช่บีเอียนอ่าเหมือนกับในคลิปสองคลิปก่อนหน้านี้ที่อ่าแจ้งไป โอเคครับ ขอแก้ไขจากบีเอียนเป็นไปเจอเนาะ เพราะฉะนั้นไอตัวละครที่มีบทและมาช่วยพระเอกในยามวิกฤตคือไปเจอ และไม่ต้องเป็นห่วงครับ เดี๋ยวในอนาคตเราก็จะมีบทของบีเอียนออกมาอย่างแน่นอน โอเค ไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่า หลังจากที่พระเอกของเรานะครับได้จัดการกับเหรินบู่เพิงผู้นำของวิหารปีศาจใช่แล้วด้วยการมาถึงของไปเจอหนึ่งในสองสัตว์ขี่ในตำนานของพระเอกนั้นทำให้สถานการณ์ฝ่ายของจินถิงซานกลับมาอยู่ในความได้เปรียบเป็นอย่างมาก ด้วยพลังอันศักดิ์สิทธิ์ที่ไปเจอปลดปล่อยออกมานั้นทำให้บทสวดและเวทมนต์คาถาของเราสิบคนทรงในตำนานตอนนี้นั้นพลังร่อยหรอลงไปมากทว่าอย่างไรอย่างไรก็ตามนะครับในเวลาเดียวกันนี้นั้นหลังจากที่หอกราชันและภาพเงาของหอกทั้งหมดจะทะลุการป้องกันมาได้นั้นจู่ๆในตอนนั้นเองวูเซียนก็ได้ยกมือขึ้นมาซะก่อนและแล้วจากนั้นเองมารพลังสีม่วงก็กลับมาแข็งแกร่งเชกเช่นเดิมท่านวูเซียนผู้ฝึกยุทธชุดแดงทั้งสิบแปดคนได้รวบรวมพลังลมปราณเอาไว้ก่อนที่จะส่งผ่านไปให้สิบคนส่งไป ในฝั่งของไปเจอนะครับได้บินวนไปมาอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะบินจากที่นี่ไปในที่สุดนะครับแสงสว่างจากตัวมันก็ได้จางหายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เฮ้ไปเจอหยวนเอ๋อที่เห็นการจากไปของไปเจอนะครับนางรู้สึกไม่ให้อ่าไม่อยากให้มันจากไปทั้งๆแบบนี้เลยถึงแม้ว่าไปเจอจะแข็งแกร่งขนาดไหนแต่ถึงแบบนั้นพลังของมันก็มีขีดจำกัดอยู่มันคงต้องการพักผ่อนละนะหัววูเต๋านะครับได้พูดขึ้นก่อนที่จะพยักหน้าลู่โจเองก็เหลือบมองไปที่เมนูระบบตามที่คาดเอาไว้บัดนี้นั้นที่ด้านหลังของไปเจอนะครับมีสถานะบ่งบอกเอาไว้มันเขียนเอาไว้ชัดเจนว่าพักผ่อนที่ด้านหลังของสถานะนั้นก็ไม่ได้มีระยะเวลาระบุเอาไว้ด้วยดูเหมือนว่าไปเจอจะมีความสามารถที่เกินความคาดหมายของลู่โจไปเยอะหลังจากนั้นนะครับพระเอกของเราก็ได้ครุ่นคิดต่อไป งั้นก็หมายความว่าสัตว์ขี่ในตำนานอีกตัวของข้าอย่างบีเอียนเองก็มีความสามารถในการบดขยี้เหล่าศัตรูที่ขวางหน้าอย่างนั้นสินะ ท่านผู้เซียน นักบุญแห่งดาบหลัวชีซานนะครับได้เข้าใกล้สิบคนทรงมากยิ่งขึ้นในตอนนี้เองพลังเวทมนต์คาถาอ่อนลงอ่อนแรงลงมาก เพราะแบบนั้นตัวเขาจึงไม่กล้าที่จะออกโจมตีโดยประมาทอีกต่อไปหัววูเต๋าที่เห็นแบบนั้นก็ได้พูดเย้ยหยันออกมาเฮ้อหลัวชีซานถ้าหากเจ้าต้องการแล้วล่ะก็ครั้งนี้ข้าก็จะให้โอกาสไว้ชีวิตเจ้า น้อยแน่หัววูเต๋าเจ้าแต่หากเจ้ายังเป็นลูกผู้ชายอยู่แล้วล่ะก็มาสู้กับข้าซึ่งซึ่งหน้าซะนักบุญแห่งดาบหลัวชีซานนะครับกำลังท้าทายหัววูเต๋าที่กำลังยืนอยู่ข้างๆปรมาจารย์จอมวายร้ายจีเทียนเต้านั่นเอง ย่อมได้ หัววูเต๋าได้หันหน้าไปยังทิศทางนะครับของลู่โจจากนั้นทำการคารวะก่อนที่จะพูดขึ้นเออท่านปรมาจารย์จีข้าหวังเหลือเกินว่าท่านนั้นจะอนุญาตให้ข้าได้ไปสู้และถ้าหากข้าพ่ายแพ้และตายจากไปนั่นก็มันเป็นเพราะว่าข้าผู้นี้อ่อนแอเองพระเอกของเราพยักหน้านะครับไปซะ ลู่โจนั้นรู้ว่าหัววูเต๋าต้องการที่จะตัดสัมพันธ์ทั้งหมดกับสำนักหยุนไป ถ้าหากเขาไม่ทำแบบนั้นนะครับมันก็จะเป็นเหมือนกับปมที่สองในใจของหัววูเต๋าไปในตอนนี้พลังของหัววูเต๋านั้นเพิ่มมากขึ้นเพราะแบบนั้นเขาจึงมั่นใจในพลังตัวเองมากยิ่งขึ้นตายซะนักบุญแห่งดาบนะครับหลัวชีซานได้กระโจนเข้ามายังเบื้องหน้าของ หัววูเต๋าในทันทีหัววูเต๋าเองก็ได้ใช้ปลายเท้านะครับแตะไปที่รถม้าล่องเมคาอย่างเบาๆก่อนที่จะพุ่งทะยานไปยังทิศทางของฝ่ายศัตรูพลังผนึกตาประทับทั้งหกนะครับที่เคยปกป้องรถม้าเอาไว้บัดนี้มันก็ได้จางหายไปแล้วเช่นเดียวกัน และเพราะพลังเวทมนต์คาถาคุณไสยตอนนี้นั้นถูกลดทอนพลังลงไปมากโดยไปเจอ ซึ่งพอเป็นแบบนั้นนะครับก็ไม่มีอะไรต้องกลัวฝ่ายศัตรูอีกต่อไปลัวชีซานนะครับและหัววูเต๋าได้ไปเผชิญหน้ากันท่ามกลางสนามการต่อสู้หลังจากนั้นพวกเขาทั้งคู่ก็ค่อยๆหายไปไกลแสนไกล ลู่โจในตอนนี้นะครับยังคงยืนเอามือไขว้หลังเชกเช่นเคยสายตาของเขานะครับยังดูเฉยเมยและเย็นชาไม่เปลี่ยนสิบคนส่งทั้งสองฝ่ายต่างก็สบตากัน วูเซียนมองไปที่ลู่โจนะครับแต่เพียงผู้เดียวจากนั้นเขาพูดขึ้นในทันทีว่าฮึ ปรมาจารย์แห่งศาลาจินถิงซานเอ๋ยจีเทียนเต้าจากข้อมูลทั้งหมดที่วูเซียนรู้มามันนั้นเป็นข้อมูลจากความทรงจำของวูเฉิงนั่นเองในตอนแรกนะครับเขาจ้องมองลู่โจเป็นเพียงแค่ชายคนหนึ่งที่น่ารังเกียจแต่เพียงเท่านั้นแต่ในตอนนี้ดูเหมือนว่าตัวเขานั้นคงจะต้องเปลี่ยนทัศนคติที่มีต่อลู่โจไปเสียแล้วลู่โจก็ได้พูดออกมาเสียก่อนเฮ้อข้าน่ะผิดหวังเสียจริงอะไรนะ บรรพบุรุษผู้มีปัญญาฉลาดหลักแหลมในตอนนี้กลับกลายเป็นขี้ข้าของคนอื่นไปเสียได้ เมื่อวูเซียนได้ยินลู่โจแบบนั้นนะครับเขาก็ได้ตอบกลับมาในทันทีเฮ้อ หากเจ้าไม่มีไปเจอข้าก็คงไม่ต้องหากเจ้าไม่มีไปเจอข้าก็คงจะจัดการพวกเจ้าอย่างง่ายดายไปแล้วเจ้าบังอาจที่จะกล้าดูถูกสิบคนทรงของพวกเรารับรองเจ้าไม่ตายดีแน่ ทั้งสองฝ่ายนะครับเปิดฉากทะเลาะกันอีกครั้งหมิงซื่ออินที่ทนฟังอยู่นานก็เริ่มอดทนไม่ไหวแล้วน้อยแน่หยุดพล่ามได้แล้วพลังของเวทมนต์คาถาในตอนนี้น่ะมันได้จางหายไปแล้วพวกเจ้าทุกคนน่ะ ก็คงจะมีพลังไม่เกินผู้ฝึกยุทธที่มีร่างอวตารโลกุตระกายดอกบัวห้ากลีบหรอก เจ้าน่ะเป็นผู้นำของสิบคนทรงอย่างนั้นสินะอย่างเจ้าข้าไม่คิด อย่างเจ้าน่ะข้าไม่คิดว่าจะมีพลังร่างอวตารดอกบัวเกินเจ็ดกลีบไปได้หรอกเจ้าน่ะจะเอาอะไรไปต้านทานกับฝ่ามือของท่านอาจารย์ข้าได้กัน วูเซียนเองนะครับเริ่มหมด ความอดทนเต็มที่เดิมทีนะครับเขาคือผู้ที่ตายไปแล้วในตอนนี้เขากลับถูกมาที่เรียกเขาถูก เรียกมาที่โลก ปัจจุบันโดยความต้องการของเราลูกหลานเพียงเท่านั้น ตัวเขาไม่สนใจอีกต่อไปแล้วว่าเรื่องที่กำลังทำอยู่นั้นมันจะเป็นเรื่องดีหรือร้ายกันแน่จองหองวูเซียนนั้นโกรธมากที่ได้ยินหมิงซื่ออินพูดเช่นนั้นในตอนนั้นเองพลังสีม่วงบนตัวเขานะครับก็ได้แผ่กระจายไปทั่วทุกพื้น พื้นที่นี้เมื่อฟานสงเห็นแบบนั้นก็รีบพูดเตือนในทันทีทุกคนระวังด้วยนั่นนั่นมันพลังเวทมนต์คาถาที่มีพลังพอๆกับผู้ฝึกยุทธขั้นหยวนเสินเจียที่ใช้พลังร่างอวตารโลกุตระกายดอกบัวเจ็ดกลีบขั้นสุดยอด ข้าคิดว่าผู้ที่จะต่อกรกับพลังนั้นได้คงจะมีแต่ผู้ฝึกยุทธที่มีพลังร่างอวตารดอกบัวแปดกลีบเท่านั้นเฮ้ พลังร่างอวตารดอกบัวเจ็ดกลีบขั้นสูงสุดงั้นเหรอ วูเซียวูดีวูเจินวูหลัวและวูหลีเองก็ระเบิดพลังออกมาเช่นเดียวกัน มนุษย์นะก็เป็นมนุษย์อยู่วันยังค่ำแมลงอย่างพวกเจ้านะก็ยังคงเป็นหนอนแมลงวันอยู่อย่างนั้นเช่นเคยพลังของสิบสิบคนทรงอย่างพวกเราน่ะอยู่เหนือครับขอบเขตจินตนาการของพวกเจ้าไปมากแล้วไอ้หนูเอ๋ยลู่โจได้เอามือของตัวเองนะครับคว้าไปที่ควานซุยเหวินจากนั้น การเคลื่อนไหวของลู่โจนั้นรวดเร็วมาก ที่เป็นแบบนั้นเพราะว่าตัวเขาเองมีพลังวรยุทธ์อ่า ที่เป็นแบบนั้นนะครับเพราะว่าตัวเขานั้นเป็นผู้ที่มีวรยุทธ์ขั้นมหาราชครูนั่นเองหลังจากที่คว้าตัวฟานซุยเหวินได้ลู่โจก็ได้พูดขึ้นในทันทีว่าเฮ้อ ฟานซุยเหวินเจ้าน่ะมองเห็นความจริงแล้วหรือยังล่ะใบหน้าของฟานซุยเหวินยังคงยิงพยอมเช่นเดิมตัวเขายังคงนิ่งเงียบไม่พูดอะไรเฮ้อ ผู้นำที่ยิ่งใหญ่ของเราอัศวินดำที่ครั้งหนึ่งเคยมีชื่ออยู่ในลำดับต้นๆของลำดับทมิฬงั้นข้าข้าจะให้ทุกคนได้ดูและเจ้าจงจำไว้ให้ดีหลังจากพูดจบนะครับลู่โจก็ได้ซัดฝ่ามือไปที่กลางหลังของฟานซุยเหวิน ปรมาจารย์จินถิงซานไม่ ใบหน้าของฟานใบหน้าของฟานสงได้เปลี่ยนไปสีหน้าของเขาซีดลงนะครับเพราะว่าความตื่นตกใจมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เมื่อลู่โจนะครับได้ใช้พลังลมปราณของตัวเองใส่ไปที่ฟานซุยเหวินเขาก็สัมผัสได้ถึงพลังของฟานซุยเหวินชัดเจนมากยิ่งขึ้นเป็นเพราะพลังเคล็ดอักษรสวรรค์ของลู่โจนะครับทำให้จิตใจของฟานซุยเหวินนั้นกลับมาดูชัดเจนอีกครั้งหรือว่าก่อนหน้านี้เขาถูกเวทมนต์คาถาคุณไสยเล่นงานบังตากันจริงๆอย่างนั้นเหรอ น่ะน่ะนี่มัน ฟานซุยเหวินถึงกับต้องดวงตาเบิกกว้างนะครับดวงตาของเขาเปล่งประกายแสงสีน้ำเงินออกมาใบหน้าของฟานซุยเหวินนั้นได้กลับมาดูโหดเหี้ยมอีกครั้งก่อนที่จะคำรามออกมาเจ้าอีกแล้วสินะ พลังเวทมนต์คาถาแห่งความหลงไหลได้ถูกคลายไปแล้วทำไมเจ้ายังไม่ลงมืออีกลู่โจได้เอาฝ่ามือฟาดไปที่หลังของฟานซุยเหวินอีกครั้งฟุฟ ฟานซุยเหวินที่ได้รับแรงกระแทกก็ได้หมุนตัวไปข้างหน้านะครับก่อน ในตอนนี้นั้นตัวเขากลับมารู้สึกตัวอีกครั้งหลังจากที่โดนของเข้าไปในที่สุดจิตใจของเขาก็กลับมาว่างเปล่าข้าข้าเป็นใครกันทำไมข้ามาอยู่ที่นี่ได้ข้าข้าอยู่ที่ไหนหลังจากนั้นไม่นานนะครับภาพแห่งความทรงจำทั้งหมดก็ได้ย้อนกลับมาหาตัวเขาอีกครั้งสิบคนทรงมอลี่ดวงตาของฟานซุยเวินนะครับเต็มไปด้วยความโกรธและความเครียดแค้นดูเหมือนว่าเขาจะโดนเล่นงานด้วยเวทมนต์คาถาและโดนคุณไสยโดนเล่นของอาเนตรสาลิกาลิ้นทองเข้าจริงๆแล้วบัดนี้ชายที่เคยโหดเหี้ยมที่สุดนั้นเขากลับมามีสติสัมปชัญญะอาสติสัมปชัญญะสมประกอบอีกครั้งร่างอวตารโลกุตระกายร้อยวิถีสิ้นเสียงนะครับพลังร่างอวตารที่สูงใหญ่ที่มีดอกบัวถึงแปดกลีบก็ได้ปรากฏขึ้นในทันทีเอาล่ะสิ ในเวลานี้นั้น ฟานซุยเหวินเขากำลังลงมือแล้วอยู่จงและต้วนยางหงนะครับต่างก็จ้องมองมาที่ผู้เป็นหัวหน้าอย่างตื่นเต้น เออท่านหัวหน้าหัวหน้า นี่เจ้าทำอะไรลงไปอยู่จงได้ตะโกนออกมานะครับฟานสงที่เห็นแบบนั้นก็ได้ใช้เวลาชั่วครู่หนึ่งประติดประต่อเรื่องจนพูดออกมาอีกครั้งหุบปากไปซะฟานซุยเหวินน่ะรู้ไหมว่าเขาต้องทนทุกข์ทรมานอยู่ในเวทมนต์คาถาแห่งความหลงไหลนี้นานแค่ไหนท่านปรมาจารย์จีเทียนเต้าน่ะช่วยคานช่วยคลายเวทมนต์สะกดให้แล้วเจ้าน่ะควรขอบคุณท่านปรมาจารย์จีเทียนเต้ามากกว่าเฮ้เวทมนต์คาถาคุณไสยแห่งความหลงไหลงั้นเหรอเราลูกน้องอัศวินดำนะครับ ยู่จงถึงกับต้องตกตะลึง เจ้าก็ดูด้วยตาตัวเองซะฟางสงเคยเรียนรู้วิธีการใช้เวทมนต์คาถาเบื้องต้นมาก่อนนะครับถ้าหากเป็นผู้ที่ไม่เคยศึกษาเรื่องเวทมนต์คาถาก็ไม่แปลกเลยที่จะไม่เชื่อหรือไม่เข้าใจสิ่งนี้ความสามารถของลู่โจที่จะสามารถคลายผนึกของ เวทมนต์คาถารวมไปถึงเคล็ดวิชาแห่งสำนักบริสุทธิ์ได้นั้น พระเอกใช้เพียงแค่ฝ่ามือเดียวก็สามารถทำให้เกิดสิ่งที่เหนือความคาดหมายได้นั่นนั่นนั้นทำให้ฟานสงรู้สึกตกใจมาก ในตอนนั้นเองนะครับช่วงเวลาแห่งความว่างเปล่าก็ได้หมดไปฟานซุยเหวินที่ได้กลับมาเป็นปกติอีกครั้งตัวเขาได้จำเรื่องราวทั้งหมดได้ก็รีบพูดออกมาในทันที ใครที่กล้ามาทำให้ข้าขุ่นเคืองใครมันมันคนนั้นจะต้องตายฟางซุยเหวินได้ใช้สุดยอดวิชาจากลัทธิเต๋าของตัวเองในทันที และเพราะแบบนั้นนะครับเพราะพลังร่างอวตารดอกบัวทั้งแปดแห่งร้อยวิถีทำให้พลังของฟานซุยเหวินนั้นแกร่งกล้ามากยิ่งขึ้นอดีตผู้ที่เคยอยู่บนจุดสูงสุดของลำดับทมิฬผู้ที่ยืนอยู่บนจุดสูงสุดของบัญชีดำได้กลับมาอย่างเป็นทางการแล้วอยู่จงและตวนฉานหงนะครับลูกน้องของเขาต่างตกใจเมื่อได้เห็นพลังนี้ เก้าคนทรงที่เห็นแบบนั้นถึงกับต้องตกใจเช่นกันจู่ๆได้ปรากฏผู้ที่มีพลังร่างอวตารที่มีดอกบัวถึงแปดกลีบปรากฏตัวขึ้นณที่แห่งนี้ตูมตูมตูมเงาจำนวนมากได้ปรากฏขึ้นมันได้พุ่งเข้าสู่วูเซียนในทันทีพลังทั้งหมดราวกับ หาฝนกลุ่มลูกธนูที่จู่โจมลงมาจากฟากฟ้าฟานสงนะครับที่เห็นเช่นนั้นถึงกับตกตะลึงเป็นอย่างมากนี่สินะจะต้องเป็นพลังที่แท้จริงของเขาพลังของผู้ฝึกยุทธที่มีร่างอวตารดอกบัวแปดกลีบนะ ฟานซุยเหวินนะครับได้แยกตัวออกไปอย่างสันโดษหลายกว่าทศวรรษใช่แล้ว มอลี่และมอลี่คือใครกันทำไมเจ้านั่นถึงสามารถควบคุมฟานซุยเหวินผู้มีความสามารถที่ใช้ร่างอวตารดอกบัวแปดกลีบแห่งร้อยวิถีได้การโจมตีของฟานซุยเหวินได้ปกคลุมไปทั่วทั้งผืนฟ้าและผืนแผ่นดินแม้แต่ผู้นำของสิบคนทรงอย่างวู่เซียนนะครับถึงกับต้องเสียบเสียเปรียบเอาละสิสุดยอดผู้ที่ยืนอยู่บนจุดสูงสุดของลำดับทมิฬในอดีตปะทะกับสิบคนทรงในตำนานเหตุการณ์นั้นกำลังดุเดือดเลือดพล่านท่านวู่เซียนคนทรงคนอื่นๆนะครับถึงกับต้องตกตะลึงและตะโกนขึ้นข้านะข้าต่างหากที่จะเป็น คนที่เจ้าจะต้องจับตามองตวนมู่เซิงได้ควงออกราชันของเขานะครับและโจมตีไปที่คนอื่นๆลืมข้าซะละอย่าลืมข้าซะละ <laughs> หมิงซื่ออินเองก็ได้ลอยไปบนอากาศนะครับก่อนที่จะนำสุดยอดอาวุธเขียวแห่งผืนพิภพออกมาเชกเช่นเดียวกัน ศิษย์ทั้งคู่ของลู่โจต่างก็ครอบครองอาวุธระดับสวงสวรรค์เอาไว้เมื่อเปรียบเทียบกับคนทรงทั้งข้าวที่มีพลังวรยุทธ์แค่ดอกบัวสามสี่กลีบเท่านั้นมันก็ทำให้เราคนทรงทั้งหลายไม่มีความสามารถป้องกันการโจมตีการโจมตีได้แน่แต่ถึงแบบนั้นนะครับคู่ต่อสู้ของพวกเขาทั้งหมดก็มีถึงเก้าคนด้วยกันปัญหาในตอนนี้นั้นอยู่ที่จำนวนคนนั่นเอง แม้ว่าพวกเขาจะเป็นผู้ที่ฝึกฝนการใช้เวทมนต์คาถาแต่ถึงแบบนั้นการจะใช้เวทมนต์คาถามันจำเป็นต้องแลกมาด้วยการร่ายเวทที่ค่อนข้างนานตวนหมู่เซิงและหมิงซื่ออินในตอนนี้นั้นคงจะ เสียเปรียบกว่าด้านจำนวน พวกเขานั้นสามารถที่จะเอาชนะคนทั้งเก้าที่เหลือได้ยังไงกัน ท่านหัวหน้า ยู่จงและต้วนมู่ซึงนะครับ บัดนี้ เป็นยู่จงและต้วนหยานหงนะครับ ที่มองไปที่หัวหน้าของพวกเขา ซึ่งพวกเขาคือสองอัศวินดำได้เต็มใจที่จะเสี่ยงชีวิตที่จะเป็นแขนเป็นขาให้กับฟานซุยเหวินอย่างไม่ต้องสงสัย พวกเขาทั้งคู่ต่างก็เชื่อใจผู้นำคนนี้อย่างสุดหัวใจ เมื่อเห็นฟานซุยเหวินกลับมาต่อสู้อย่างเต็มพลังอีกครั้ง พวกเขาทั้งคู่ก็มิอาจที่จะทนนิ่งดูได้ได้อีกต่อไป ลู่โจรูปเขาตัวเองนะครับก่อนที่จะพูดขึ้น พวกเจ้าเห็นแล้วหรือยัง ฟานสงอธิบายเสริมขึ้น เล่งลั่วนะถูกควบคุมอยู่ พวกเจ้าสี่พี่น้องก็ไม่ได้ต่างอะไรไปจากเบี้ยเกม เบี้ยตัวหนึ่งในเกมเกมนี้ ตอนนี้คนที่ควบคุมพวกเจ้านะใช่แล้วผู้บงการส่วนหนึ่งนะอยู่ต่อหน้าพวกเจ้าแล้ว น้อยแน่สิบคนทรง ใช่แล้วครับ ในเวลานี้นั้นการที่จะลงโทษหรือแก้แค้นใครสักคนไม่ต้องถามเลยว่าควรจะเล่นงานใคร ต้องเป็นผู้ที่ใช้เวทมนต์คาถาอย่างไม่ต้องสงสัย อยู่จงและต้วนฉานหงนั้นได้อยู่ในเรือลำเดียวกับฟานซุยเหวิน และพวกเขาทั้งหมดนั้นได้อยู่ในเรือลำเดียวกับจินถิงซานตั้งแต่เริ่มและในตอนนี้นั้นทุกอย่างได้ถูกเปิดเผยมาแล้ว ดังนั้นนะครับไม่มีทางเลยที่พวกเขาจะไม่รู้สึกโกรธไอ้ศัตรูที่ยืนอยู่ตรงหน้า ฟานสงเองก็ได้เดินมาหาพวกเขาทั้งสองนะครับ ตัวเขาก็ได้ใช้ฝ่ามือ ก่อนที่จะซัดเข้าใส่อัศวินดำทั้งสองอย่างรวดเร็ว ฟุบฟุบพันธนาการที่ผนึกพวกเขาอยู่ในตอนนี้นะครับ ได้ถูกปลดปล่อยออกมา พลังลมปราณทั้งหมดก็ได้ไหลเวียนไปทั่วร่างกาย มันได้เดือดดาลขึ้นมา และในที่สุดความรู้สึกอันคุ้นเคยก็ได้กลับมาหาพวกเขาทั้งสอง ลู่โจเหลือบมองคนทั้งสองอย่างใจเย็น ยู่จงและต้วนยานหงนะครับ ในเวลานี้ไม่กล้าที่จะต่อกรปรมาจารย์จากศาลาจินถิงซานคนนี้อีกต่อไป ฝ่ามือทั้งเก้าของลู่โจสามารถจัดการผู้ที่มีพลังร่างอวตารโลกุตระกายดอกบัวเจ็ดกีบได้ด้วยการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียว เรนบูเผิงผู้ที่ถูกการโจมตีตายไปในทันทีนั้น ในตอนนี้ ความกลัวที่ได้เห็นภาพที่ปรากฏขึ้นอยู่ตรงหน้านะครับ ยังคงติดตามพวกเขาทั้งสองคนอยู่ ยิ่งไปกว่านั้นปรมาจารย์ศาลาจินถิงซานคนนี้นั้นไม่ใช่ฝ่ายผิดเลย ผู้ที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ทั้งหมด นั่นก็คือไอ้พวกคนที่อยู่ตรงหน้าของพวกเขานี้ อยู่จงและตวนยานหงได้สบตากันนะครับ ก่อนที่จะลอยขึ้นไปบนกลางอากาศ พวกเราจะเข้าร่วมต่อสู้ด้วย การเพิ่มคู่ต่อสู้ถึงสองคนทำให้สร้างความกดดันให้กับฝ่ายสิบคนทรงเป็นอย่างมาก ถ้าหากหมิงซื่ออินและตวนมู่ทรงสามารถเอาชนะศัตรูทั้งสองคนได้ การที่ยู่จงและตวนยานหงจะรับมือกับสิบคนทรงทีละคนนั้น ก็คงจะไม่น่ามีปัญหาอะไร ในตอนนี้นะครับยังเหลือคนทรงอีกสามคนที่ถือว่าเป็นตัวปัญหาและยังว่างอยู่ ลู่เจออ่าลู่โจชำเลืองมองไปที่ อ่าวู่จีวู่เปิงและวู่เฉินนอกเหนือจากวู่เซียนแล้วทั้งสามคนเป็นคนทรงที่มีพลังมากที่สุดแล้วนั่นเองวู่เซียนในตอนนี้นั้นได้ลอยสูงขึ้นเหนือท้องฟ้าตัวเขาได้ลอยสูงขึ้นไปกว่ารถม้าล่องเมฆาแล้วในตอนนั้นเองฟานซุยเหวินก็ตามไปติดๆฟานซุยเหวินที่ดูเหมือนจะเป็นฝ่ายได้เปรียบในตอนเริ่มนั้นเขาพูดขึ้นเฮ้อเจ้านะเอาชนะข้าไม่ได้หรอกนะไอ้สิบคนทรงในตอนนั้นเองนะครับลู่โจก็ได้พูดขึ้นมาอีกครั้งเฮ้ออย่าลืมข้าไปสิ เจ้าลืมข้าไปแล้วสินะลู่โจนะครับไม่อยากที่จะเสียเวลาพูดต่อไปตัวเขาได้ใช้กลาดคลื่นพลังสายฟ้าออกมาจากฝ่ามืออย่างรวดเร็วลู่โจในตอนนี้นะครับเล็งไปที่วูจีวูเผิงวูเจินและ จากนั้นการ์ดพลังสายฟ้าก็ได้แปรเปลี่ยนเป็นสายฟ้าก่อนจะพุ่งหาทั้งสามคนไป คนอื่นๆที่เห็นแบบนั้นนะครับต่างก็ตื่นตกใจมาอีกแล้วใช่แล้วครับนี่คือสายฟ้าอันบริสุทธิ์ที่เปรียบประดุจดังมันพาออกมาจากสวรรค์ตูมตูม ทุกคนที่ได้เห็นภาพนี้นะครับต่างก็ตื่นตกใจลู่โจที่ได้ใช้การ์ดทั้งสามใบเสร็จเขาก็ได้ยืนเอามือไขว้หลังเพื่อเฝ้ามองผลจากการโจมตีนี้เมฆแปรปรวนในตอนนั้นเองเกิดฟ้าร้องขึ้นอย่างกระทันหันหลังจากนั้นพลังทั้งหมดก็ได้ผสมผสานกันจนเป็นสายฟ้าฟาด คนทรงทั้งสามนะครับรีบเสกม่านพลังป้องกันตัวเองในทันทีในตอนนี้ไม่เวลาไม่มีเวลาที่พวกเขาจะวิ่งหนีได้ทันแน่คลื่นพลังสายฟ้าที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางหลายร้อยเมตรด้วยกันมันเป็นสายฟ้าที่มีแค่คนทรงเอ่อที่แม้แต่คนทรงเองก็ไม่เคยเห็นเช่นเดียวกัน เอ่อนี่ไม่ใช่คลื่นสายฟ้าแต่มันเป็นสายฟ้าจากสวรรค์มากกว่า ตูมตูมเมื่อวูจีนะครับเห็นพลังสายฟ้าดวงตาของเขาก็เต็มเปี่ยมไปด้วยความสิ้นหวัง เปลี่ยนไปไม่ได้เลยว่าสิบคนทรงนั้น จะสามารถรับการโจมตีนี้อะไรได้ง่ายๆหรือว่าแท้ที่จริงแล้วพวกเขานั้นเป็นฝ่ายที่ชั่วร้ายไปแล้วถ้าหากพวกเขาไม่ใช่ฝ่ายผิดจริงๆก็คงไม่ถูกสายฟ้าจากสวงสวรรค์ลงทัณฑ์แบบนี้หรอกก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับ อี พี นี้เอาละสิครับเหตุการณ์กำลังสนุกดูเหมือนว่าการปิดฉากสงครามครั้งนี้กำลังใกล้มาถึงแล้วเพราะว่าบัดนี้นั้นฝั่งของพระเอกที่ได้จัดการเหรนบู้เผิงและไอ้พวกวิหารปีศาจเนี่ยตัดออกจาก อ่า อ่าริดไปได้เลยเนาะเพราะว่าหนีกระเจิดกระเจิงไอ้ต้วนซิงพากลับไปหมดแล้วเหลือแค่สิบคนทรงเท่านั้นครับหนำซ้ำพระเอกยังได้อ่าฟานซุยเหวินอดีตชายที่เมื่อสามร้อยปีก่อนนะครับมีชื่ออยู่ในลำดับต้นของ บัญชีดำหรือว่าลำดับทมิฬก็อันนี้คือเขาที่เป็นเขาในตำนานจริงๆนะครับเขาที่แบบเป็นตัวอริโหดในในอดีตไม่ใช่เขาที่โดนอ่าเวทมนต์คาถาคุณไสยจากไอ้ ท่านหญิงมอลี่หรือว่าสิบคนทรงไอ้ลูกหลานสิบคนทรงที่ใช้มาก่อนหน้านี้ พลังที่เล็กพลังที่แท้จริงบวกกับความโกรธเกรี้ยวความแค้นของเขาบอกได้เลยว่าทำให้ฟานซุยเหวินในตอนนี้เนี่ยน่ากลัวยิ่งกว่าตอนที่เขานั้นเคยปะทะกับพระเอกที่ศาลาม่อเทียนตอนที่ไปจินถิงซานเสียอีกเนาะก็เดี๋ยวมาลุ้นต่อกันในตอนหน้านะครับว่าเหตุการณ์จะจบเช่นไรวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับเดี๋ยวอีกไม่นานก็จะมีคลิปต่อไปลงตามมาสวัสดีครับ